สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ เรานำเสนอบ้านเดี่ยวให้ชมนะคะ แปลงนี้พื้นที่ แปดสิบ ตารางวาค่ะ พร้อมรั้วเรียบร้อยนะคะ เป็นสัดส่วนมีความเป็นส่วนตัวเลยนะคะทุกท่าน บ้านเดี่ยวขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ มีห้องรับแขก มีโรงจอดรถ อยู่บนเนื้อที่ขนาด แปดสิบ ตารางวานะคะ ตัวบ้านมีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตรค่ะ อยู่ติดปตท.ทางไปบ้านไผ่ ซอย เอ ไอ เอ อยู่ใกล้กับการไฟฟ้าบรบือนะคะ อยู่ในตัวเมืองบรบือ จังหวัดมหาสารคามค่ะ บ้านใหม่นะคะ พร้อมเข้าอยู่อาศัยกันได้เลย ราคา สองล้านสองแสนห้าหมื่น บาท ราคานี้โอนฟรีนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมพื้นที่ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดวันเวลากันล่วงหน้านะคะ และควรเดินทางไปชมพื้นที่จริงก่อนตัดสินใจค่ะ ชมบรรยากาศสภาพแวดล้อมพร้อมเอกสารต่างๆกันด้วยนะคะ JK โน เพียงแนะนำเบื้องต้นให้ทุกท่านเลือกชม ในวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ